เออ นี่ก็มาดูท่อรถนะ อืม แบบท่อรถแบบอย่างเท่เลย ดูนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปเลยครับ เนี่ยนะครับ อย่างเท่ครับท่อรถเรา อืม เท่เกินนะ เท่เกิน ก็เท่เกินนะครับน้องๆเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะอืม ฟังตัวนี้ก่อนนะ โทษทีครับกล้องไม่โฟกัส ต่อมาก็ตัวนี้นะ ฟังเสียงครับฟังเสียง ฟังเสียงครับ ลั่นเกินนะครับน้องๆ